สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองด้วยจ้า
สวัสดีค่ะน้องแก้มค่ะ
โอ
ส้วัสดีจ้า
วันนี้ก็ตื่นกันมาแต่เช้าจะตีห้ามาถึงป่าเรียบร้อย ก็ เหมือนเดิมจะหาหนอโจด ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรหาก็ได้จะหาหนอโจดกันนี่นะจ๊ะนี่
แม่ล่ะ
วันนี้น้องแก้มมาได้นี่โอ้ ทำไมกินขนม ก่อนเข้าป่าเลยนั่น โอ้คนมาเปลืองกันตังเด้นี่
ว่ามันเคย
โอเคก็เตรียมพร้อมเลยเด้อจ้ะนี่เดี๋ยวรอให้มันสว่างจ้ะนี่พอให้เห็นหนอโจดจ้ะเพราะว่าดูในกล้องนี่อาจจะเหมือนแจ้งนะจ๊ะแต่ว่า ข้างนอกนี่ บอนพี่โยอยู่นี่ยังมืดๆอึมครึมอยู่เลยจ้ะมุดเข้าไปก็จะมองไม่เห็นนะจ๊ะนี่ อืมนะคนตัวเปลืองกระตังด้วยจ้ะนะ กินอะไรไม่เรียกป่าเรียกแม่เลยนั่นนะ
อืม
นี่ก็มีสมาชิกมาเพื่อนบ้านด้วยจ้ะนี่ <laughs> ที่ว่าเมลี่ไปเอา ไอ้ ยอดปักทองมาว่าได้เลยจ้ะนี่เพื่อนตรงข้ามบ้านกันมาด้วยกันรถพ่วงคันหนึ่งนะจ๊ะนี่ มาชิกก็เหมือนเดิมแล้วก็มาลุ้นมาเป็นกำลังใจให้พี่โยน้องแนนน้องเกมนะจ๊ะว่าจะได้นอจูดกันไหมบัดนี้ พอฝนก็หยุดตกไปหลายวันอยู่นะจ๊ะ นะจ๊ะเดี๋ยวไปลุ้นกันนะจ๊ะ นี่จ้ะวิธีการหานอจูดของพี่โยก็ต้องมุดไปอย่างนั้นด้วยจ้ะ เพราะต้นจูดมันน้อยนะจ๊ะ ดูน้องแนนมุดไปด้วยจ้ะ <laughs> น้องแก้มกำลังมุดตามนะจ๊ะนะ โอ้เดี๋ยวจ้ะ วิธีการหา แล้วก็พูไปนู่นจ้ะ ไปจ้ะเดี๋ยวพี่โยก็ น้องเนนน้องแกก็หาไปเรื่อยๆนะจ๊ะ โอ้นี่พี่โยมา หักมาโจดมาเจอไอ้เห็ด คนแดงด้วยจ้ะ รอยอะไรมากินด้วยจ้ะ ก็ ไม่เยอะนะจ๊ะ ไม่ออกเป็นหมู่ ใส่ไปยังไงเนาะนี่ไม่ให้แตกนี่จ้ะ โอ้นี่จ้ะ มาหาหนอโจดได้เห็ดคนแดงด้วยจ้ะ จ้า โอ้นี่จ้ะ หมุดไปแป๊บเดียวได้จ้ะบัดนี้น้องแนนได้ยามนึงเลยจ้ะ โอ้อันนี้ของน้องแนนก็น้องแก้มเลยจ้ะนี่อ่าไหนน้องแก้มได้นอนไหนถึงนอน
นายจะโดใหญ่
เออได้จะนอนใหญ่ จ้ะเดี๋ยวพี่โยกับน้องแนนจะเอาใส่ถุงไว้ก่อนนะจ๊ะแล้วก็เดี๋ยวจะหมุดไปต่อนะจ๊ะ อ่าเทใส่เลย ต้องเอาถุงปุ๋ยมาถ่ายอย่างนี้นะจ๊ะเพราะว่าเวลามันเต็มยามันจะหนักนะจ๊ะ น้องแกมาจับให้ปลาหนึ่งก็ได้นี่ <laughs> อันนี้ โยก็ได้แค่นี้เลยนะจ๊ะ อ่าแกบอกให้มาจับถุงจักกับไปไหนลิ
หน่
เอาไข่กันเดี๋ยวจะแล้วก็เดี๋ยวจะไปโอ้เขามีแต่คนใดได้ร้ายเดี๋ยวจะมัน มันพี่โยนี่จ้ะเดี๋ยวหน่อยเขา ว่ามุดตามแต่เขานะจ๊ะ แต่เขาหนีไปไหนกันมุด กลัวหลงจ้ะ ไม่ต้องมุดตามเขา
สามก็ผักเอาแต่หน่อใหญ่ๆเลยนะ
หนูไปขุดมาหนูได้ดอกเดียว
เออไปมุดมาได้เก่งแท้ ไปจ้าเดี๋ยวไปมุดกันต่อนะจ๊ะนี่ อันนี้พี่โยจะขัดสรรเอาแต่นอใหญ่โอ้โอ้มือไม้สั่นเลยจ้ะนี่ได้นอใหญ่ <laughs> เออเดี๋ยวนะ
โอ้ย นอบินนอบิน
พอได้นอใหญ่แล้วมือไม้สั่นเลยเด้อจ้ะนี่ จ้ะเดี๋ยวทีมงานก็จะไปหามุดต่อนะจ๊ะนี่ โอ้น้องแก้มก็มุดไปเลยจ้ะ จ้ะพี่โยได้รอบสองเลยเด้อจ้ะนี่ ไม่ยกเทเลยเธอ
อ่า ตัวเขาไม่เห็นหน่อยาวๆงามๆ
เดี๋ยวเอาไข่ใส่ถุงกันเด้อ
ตาจะแย่งน้องน้องหยดไปแค่เจอข้าหมูสุดเลยสุดนี้จ้ะ
น้องแนนก็ได้อันนั้น เพื่อนได้ด้วยจ้ะนะ
นี่ไง อ่ะลองไปเช็คให้นิดนึง
จะเดี๋ยวหายจักรอบนะจ๊ะ รอบนี้ได้ไม่ได้ก็จะกลับแล้วนะจ๊ะไปจ้า มาจ้ะพี่โยก็ จะเป็นลมด้วยจ้ะนี่ อันนี้เป็นอะไรขนาดแดด บดมาด้วยจ้ะจะ เหมือนพี่โยแบบว่า หายใจไม่อิ่มจะเป็นลมด้วยจ้ะ เหมือนเป็นหวัดเลยจะเป็นไข้หวัดได้ นี่น้ำมูกเมื่อตั้งแต่เช้ามาเลยจ้ะ นี่ก็ เตรียมตัวกลับกันเลยด้วยจ้ะ
ยินเสียงเดินอยู่นู่น
ไม่ไหว
มานานเนี่ย
ไปจ้ะเดี๋ยวกลับบ้านกันนะจ๊ะเดี๋ยวไปดูผลงานกันกลับบ้านได้ว่าได้มากได้น้อยแค่ไหนนะจ๊ะไปจ้า อาจารย์นี่จ้ะพี่โยกลับมาจากหาหนอโจรแล้วนะจ๊ะอันนี้ก็เป็นผลงานของพี่โยวันนี้นะจ๊ะ ได้กองประมาณนี้เลยจ้ะ มันแม่นิ้ง <laughs> แม่นิ้งไปกันแม่ลี่กันน้องนิ้งกำลังปอกอยู่จ้ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
เอ
หนูชื่อน้องมาเวลค่ะ
อ อ้าวน้องมาวิว จ้ะโอ้อันนี้ของน้องแนนสงสัยจะได้หลาย คนได้หลายนั่นปอกคนเดียวเด้อจ้ะนะ
จ้า
มาหากันน้องเกมนะจ๊ะ
อืม
ให้น้องเกมช่วยปอกไป พี่โยก็จะ
เอออีแนนมันจะได้หลาย
ปอกกันของพี่โยก่อนนี่แล้วนะจ๊ะ
ได้หลายอยู่ดอก ได้หลายที่
เดี๋ยวมานั่งปอกหนอโจดกันนะจ๊ะนี่ โอ้ยไปเลยจ้านี่
เหงื่อแตกเหงื่อแตน
มาปอกหนอโจดกับพี่โยด้วยจ้ะ พี่โยยังไม่อาบน้ำนะจ๊ะ เดี๋ยวปอกเสร็จค่อยไปอาบทีเดียวเลย
เวล
วันนี้ขัดนอใช่ <laughs> ขี้เกียจ
<laughs> ไม่เอาไม่เรียวนี่มัน
ไปฮักทุกอาทิตย์นี่
วันหยุดเสาร์
ถ้าถ้าถ้าหยุดเสาร์อาทิตย์ก็ได้ไปนี่
ไป
อ่า
ช่วงนี้ก็คือจะถ้าดินแห้งก็คือไม่ได้ไปแหละที่
ฝนไม่ตกก็ไม่ได้ไปแล้วจ้ะ
ถ้าดินฝนตกมันมันไม่มีฝนก็แห้งก็เองก็ไปหามันกันหมดนะ
อ่า
มันไม่หลาย
มาเลยจ้านี่มาช่วยปอนอโจดเนี่ย
<laughs>
วันหยุดพี่โยก็ประมาณนี้เลยจ้ะไปหาแต่นอโจดนี่แหละ
มาช่วยกันเจ็บเหล็ก หือ เวลาลมเป่าไอ้พา หัวตากแดดเลยวันนี้โดนเป็ดเลยนี่ ลอยล้านชายเขาขอนต้นใหม่เลยโล้นหมดเลยจ้ะนี่แดดส่องเลย
ดี ไม่รู้ทำไมลี่น่ะเลยมาทำให้มันโล้นจะไปโทษหลานชาย
<laughs>
เมื่อกี้ยังไอ้ตอนนั้นยังมีของบอกเราไว้
อ่า บ้านยังหล่มอยู่ยัง ในตอนเช้ามาเอาบันไดมาแต่ปีนตัดเองต่ออีกเลยจ้ะเมลี่นี่ โยก็ไม่ได้ถ่ายดูด้า ปีนบันไดตัดกิ่งไม้นะจ๊ะ
ก็แดดแดดบดบดอยู่เนี่ยนะเดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็บดอยู่นี่ ร้อนหัวลานเลยไอ้ที่นี่
ดูอะไรคะ
เดินมาเจ็บหยอกป้ากเกษตรเลยก็เดินแต่เลย
<laughs>
มาดูหนอจูด มันมีฟันก็คือแบบอะไรกินพักตอบกิน
เสียงพ่อเทาไปแล้วก็หิวแต่ยังกันนั่นเลย
เออ อืมหิวพักพัก พัก หมูยับเลยตรงกูหิวลูกพักบอกเวลาเลยตรงกูไม่กิน
<laughs>
โอ้ยนะบักเดียนก็ไม่ได้แค่นี้
เอาก็นั่นหมูมันอยู่ในถุงนั่น เออ
มาแต่โรงพยาบาลนู้นมา
เดี๋ยวจะเด้อมาปลูกงามๆกันนะครับ
ได้โจใจเลยเนาะ
มากับใคร
ก็เดินมาคนเดียวเอง
งาเก่งเก่งเก่ง
มาก่อนเลย
อ่าฮ่าฮ่า
เอารถเข้าไปก่อนได้ไหม
ไม่มีนั่นละ
น้องแนนกับลายอยู่ด้วยจ้ะนั่นน่ะแล้วก็กำลังล่างใส่ กระจาด โอ้ย น้องแก้มก็หามาก็ไม่ยอมช่วยแม่เลยเด้อจ้ะ หาเองต้องมา ไปหาน้องโจก็ไปฮักให้แต่คนอื่นเด้อจ้ะ ฮักมีแต่น้อยใหญ่ๆแล้วก็ไปยื่นให้เขาหมด
หัวแม่ได้ละ หัวแม่ได้เยอะ หนูเป็นคนใจดีใช่ไหม หนูเป็นคนใจดี ไปทางไหนป้าใครก็เจกให้มืด แล้วแม่ก็หายไปอยู่ตั้งคนอื่นนะ แล้วแม่ลูกหนูจริงนะ
ได้หลายก็ปอกเองคนเดียวไปเด้อใครได้หลายก็
เนี่ยของตรงไหน ใครอยากได้ก็ปอกเอา
ดินก็แห้งแห้งแห้งหลายแต่จะ
ปลาไหนนี่แม่
ป่าไก่
โอ้ปลาที่ หากับแม่วันนั้นเลย
ปลาไก่เหรอ เป็นปลาตัวไก่
ปลาที่หากับแม่วัน เออไม่ได้ตอนตะวันออกไม่ได้มากตอนตะวันตก
แม่ชวนหาหน่อยนี่ หาปลา
ดินก็แห้งแต่ว่านอโจดก็ยากจะงอกโจนเดี๋ยวจะ นอแดงๆกำลังแทงก็มี โอ้ร้อน
นะ
แดดดาดจวดเลย
แม่นี่ทำเพแต่เด้อจ้ะนี่ จากหลุมที่นี่ก็ สั่งตัดใหม่ไม่ให้มีหลุมอยู่
อยู่ก็เหมือนจะเป็นปัดได้ด้วยจ้ะนี่นะ อยู่ในป่านอโจนี่จะเป็นลม ที่ว่าจะไม่มีแรงโปกนะ โอ้แดด ดาแดดโอ้
ลูกมันเป่าไอ้นี่ได้แล้วก็รู้ว่า
ยายเป็นคนตัดยาย
โอ
ยายต้องนั่ง้ตากแดดเพราะยายเป็นคนตัด
ยายทำเหตุตัวจะโค้งโน
ยายทำเหตุแล้วยายก็ต้องนั่งตากแดด
ใช่
ว่าก็ยังพอมีลมติงมาอยู่ด้วยจ้ะ
วันนี้มาตัดเพิ่มใช่ไหม คือ
ตัดเอง นะว่าพานี่จะกันได้เนาะ
แก้ม พี่แก้ม มาเล่นไหม
ผมเอาแผ่นดำอันนี้ โป๊ะ
ขาแดง
เดี๋ยวไปซื้ออันขาอันนั้นก็ได้ไปซื้อแต่วันที่จะไปซื้ออันซื้อยาย ยังไม่รู้เลย แล้วไปเมนแล้วเนาะ ส่วนแม่ก็ดูได้ เอ้ยลัดลัดลัด
ป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บกับวันที่เก้าเมลี่จะได้ไปดูแลกิจการอีกแล้วจ้ะ
อืม มาวิวคะ
รู้เด้อลูกนั่นน่ะลูกนะ
นี่มานั่งดี
หนองามงามหนองามงาม ได้เขาก็แม่บ้านนั้นนะเฮ้ย สอง สองกิโลหกสิบ
เป็นบัตรก็ยังไม่ได้กินยาเลยเป็นลืมว่าจะกินยาก็เลยลืม กินพารายังไม่ได้กินเลย ไปน้องแก้มก็อันนั้นก็เดินพันนาพันนั่น ได้ยินเสียงกันฮักก็เดินหมุดมาหากัน แทนที่จะหาใครหามันก็ต้องหมุดมาหากัน
ยังเดินมันสีเนี่ยยังเดินมันเดิน
แต่น้องเจอลูกก็ไปอยู่ที่ฝั่งพอน้องเจออีกฝั่งก็ไปเจออีกฝั่ง
มาถัดนาไปทางนาแล้วก็ ไปเป็นนาเขาเองตัดมานาเองเขาร้อน
เล่น
ได้ยินเสียงเองฮะได้ยินเสียงกุบกับกุบกับมาเสียงเองคานใส่กลัวหลงได้หรอวะ
โอ้หลงเหมือนแล้ว
หนูเรียกแม่ตลอดทาง
จะเรียกทำไมล่ะหนูไปจะได้ไปเป็นน่ะ
ปลากับปลาเดียวกันมันไม่ได้ทะลุไปไหน นั่นเนาะเป็นปลาพื้นเดียว
หนูก็จะได้ไปเป็น อยู่เป็นเพื่อนหมาป่า เอาบูบูอย่า ตอนค่ำก็บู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 อย่าหาแม่
วันนี้วันอาทิตย์น้องหนิงก็หยุด พอดีได้จากเลยได้มาช่วยปอก เดี๋ยวปอกของพี่โยเซ่กับมันจะช่วยน้องแนนต่อ แต่ของพี่โยไม่เยอะแต่ของพี่โยก็ไม่เยอะเท่าไหร่ มาจ้ะพี่โยกับปอกน้องโจได้ไปสักช่วงหนึ่งเลยได้จ้ะนี่ ของเมลี่ปอกได้หลายจ้ะอันนี้ของน้องนิ้ง นี่ของพี่โย ปอกแบบหมดเหลียวหมดแรงนะจ๊ะก็เลยได้หน่อยครับ เอาละจากคลิปนี้ก็จะไปแค่นี้นะจ๊ะพี่โยก็ต้องขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะจ๊ะที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะพี่โยรัก เอฟ ซี ทุกคนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า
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 สวัสดี